วันนี้พี่ทาวินจะมาท่องอักษรภาษาอังกฤษนะครับอ่ะ
ใช่
โอเค อ่ะ เริ่มกันเลย A
A
apple
แอปเปิ้ล
B
B
bird
bird
นก
นก
C
T
C cat
C cat แมว
เก่งมาก D
D
dog
สุนัข
โอเค D dog สุนัข E E ค่ะตัวนี้ E
E ขอไข่
E ขอไข่ E egg ไข่
E ไข
โอ่เค F
ปลา
F fish ปลาเก่งมาก G
G
goat
horse
goat
goat
แพะ
แพะ
H
S หมวก
hat หมวก เก่งมาก I
ไอศครีม
ไอศครีม เก่งมาก J
J
jar
จา
ขวดโหล
ขวดโหล
K
K
kite
ชอบ
kite
ไข่
ว่าว
ว่าว
L
L
lion
lion
สิงโต
สิงโต
M
ก
M M
M
monkey
monkey
ลิง
ลิง
N
N
nest nest
nest
รังนก
รังนก
O
O
octopus
octopus
ปลาหมึกยักษ์ P
P
pen
pen
ปากกา
ปากกา
Q
Q
queen
คี
พระราชินีนี่นี่อย่าพึ่งครับ
อันนี้
ยังไม่ถึง
อันนี้ไม่มี
ครับ queen พระราชินี
พระราชินี
R
R
R อะไรลูก R rat หนู
อาเวทหนู
S
S
S อะไรนี่นี่นี่ S
S
S sun
S จันวินเจอ
พระอาทิตย์
อาทิตย์
T
T
tiger
tiger
เสือ
เสือ
U
U
umbrella
umbrella
ร่ม
ร่ม
V
V
van
van รถตู้ของวิน
รถตู้ของวิน โอเค W
W
whale
whale
ปลาวาฬ
ปลาวาฬตัวใหญ่มาก
X X
S
ไซโลโฟนระนาด
ตะวัน
ไซโลโฟนระนาด
ตะวันนา
หรือว่าระนาดนะครับ โอเค Y นี่ Y
Y
yacht
ยอด
เรือยอชต์
เรือยอชต์
เรือยอชต์ Z
Z
zebra
ชี
นี่ดูดูดู
บะ
Z zebra
ชีบ้า
แปลว่าอะไรลูก zebra แปลว่าม้าลาย
มายา
โอเค ขอบคุณครับ
ก่อนกลับไปโรงเรียนนะ
บ๊ายบาย